ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ 10 ธันวาคมครับที่เราเองก็จ่อที่จะเข้ายึดพื้นที่ปราสาทตาควายเพราะเขมรนั้นย่อยยับซึ่งทัพไทยเราครับออกมาชูโรงออกมาล็อกพิกัดกับฐานที่มั่นของเขมรบริเวณเขาพระวิหารครับเรียกว่านับร้อยฐานกันเลยทีเดียวซึ่งก็ไม่รู้วันนี้เราถล่มไปกี่ฐานแต่ก็มีภาพมีคลิปออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเขมรเหมือนจะใกล้ยกธงขาวมากยิ่งขึ้นฮุนเซนดิ้นเฮือกสุดท้ายกับ PHL 03 ที่เราสามารถตรวจการได้เริ่มนำมาเข้าแนวอยู่ในระยะที่สามารถโจมตีไทยเราได้เหมือนกันก็เรียกว่ายังดูเดือดเหมือนเดิมนะครับแต่พอสรุปวันออกมาแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีการเสียพื้นที่โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตล่าสุดอย่างเป็นทางการก่อนในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 ก็ได้มีการสรุปออกมาแล้วตลอดทั้งวันเลยหลังจากมีการปะทะกับเขมรในห้วงที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ล่าสุดนั้นหลายพื้นที่ครับยังคงปะทะกันอย่างดุเดือดต่อเนื่องโดยฝ่ายกัมพูชาเองครับก็ยังมีการใช้อาวุธสนับสนุนนั้นยิงเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายเราเนี่ยหลายจุดสำคัญซึ่งทัพภาค 2ครับก็สรุปการใช้อาวุธของฝ่ายกัมพูชาตั้งแต่ 7-10 ธันวาคมนั้นฝ่ายกัมพูชาครับมีการใช้อาวุธ BM21 เนี่ยจำนวน 79 ครั้งนะครับลูกจรวด 3,160 นัดใช้ปืนใหญ่จำนวน 122 นัดครับและก็ใช้โดรนทิ้งระเบิดต่อฝ่ายเราเนี่ยจำนวน 63 ครั้ง 125 ลำซึ่งสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ในพื้นที่ช่องอันมาครับฝ่ายกัมพูชามีการปฏิบัติโจมตีหลายครั้งได้แก่การยิงอาวุธวิถีตรงและก็วิถีโค้งและการใช้ระเบิดขว้างในพื้นที่ช่องอันมาด้วยรวมไปถึงเนิน 677 เนี่ยก็โดนเขมรโจมตีหลายครั้งเหมือนกันและก็ตลาดช่องอันม้าอยู่ที่ฝั่งไทยเราเขมรก็มีการยิงมาย้ำๆเหมือนเดิมทัพภาค 2 ออกมาแถลงการแบบนี้นะครับก็หมายความว่าเรายังสามารถควบคุมเนินสำคัญเอาไว้ได้โดยเฉพาะเนิน 677 ที่เรายึดจากเขมรก็มีการโจมตีอย่างต่อเนื่องซึ่งมันดุเดือดมากๆในช่องอันม้าตอนนี้นะครับส่วนอีกพื้นที่หนึ่งเป็นพื้นที่เขาพระวิหารครับที่ฝ่ายกัมพูชาก็มีการใช้เครนก่อสร้างเป็นจุดตรวจการโดยมีการติดตั้งกล้องและก็อุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณเรดาร์ทำให้ในห้วงที่ผ่านมาครับฝ่ายไทยเราได้รับบาดเจ็บและสูญเสียจากจุดตรวจการนี้ของเขมรในวันนี้เราเลยดำเนินการยิงทำลายเครนก่อสร้างดังกล่าวเพื่อทำให้ฝ่ายกัมพูชานั้นสิ้นสภาพขีดความสามารถทางทหารน่าจะ drop ลงไปแล้วก็ทรุดลงไปเยอะพอสมควรนะครับยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ครับที่ทัพภาค 2 รายงานอย่างเป็นทางการก็คือพื้นที่ปราสาทตาควายซึ่งฝ่ายกัมพูชานั้นมีการใช้โดรน FPV จำนวนมากหรือว่าโดรนติดระเบิดนะครับแล้วก็ชุดฝ่ายเราเนี่ยโดนทิ้งระเบิดอยู่บ่อยครั้งเลยบวกกับฝ่ายเขมรเองก็มีการยิงปืนออกมาจากตัวปราสาทแล้วฝ่ายเราเนี่ยก็ใช้พลซุ่มยิงในการยิงตอบโต้ตามเหตุการณ์ซึ่งก็มีกระสุน BM21 ครับตกในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ประมาณ 20 นัดแล้วรายงานล่าสุดแบบไม่เป็นทางการตอนนี้นะครับคือไทยเราเหมือนจะทำให้ปราสาทเนี่ยชำรุดบริเวณโดยยอดนะตรงยอดปราสาทแล้วเขมรที่เหลือเนี่ยก็มีการมุดรูหนีครับซึ่งตอนนี้เหมือนตัวปราสาทตาควายเองก็เป็นพื้นที่ประจันหน้ากันอยู่เขมรก็เหมือนถอยล่นลงไปในเนิน 350 ส่วนไทยเรา เหลืออย่างเดียวก็คือยึดเนิน350ให้ได้แต่ว่าต้องทำอย่างรอบคอบนะครับเพราะว่าพื้นที่ปราสาทตาควายนั้นเนี่ยมันมีหลายต่อหลายอย่างบวกกับกำลังพลเขมรนับมาเป็นพันเลยหรือแม้แต่ทุ่นระเบิดเนี่ยที่มันยังเป็นปัญหาคาราคาซังสำหรับไทยเราและก็ในตัวเนิน350ครับเขมรยิงทิ้งบอมมาเยอะมากเหมือนกันซึ่งนอกจากนี้ครับกองทัพภาคที่2ก็ได้มีการรายงานอย่างเป็นทางการเพิ่มเติมว่าฝ่ายกัมพูชานั้นยังใช้อาวุธยิงเข้าใส่พื้นที่พลเรือนของฝ่ายไทยเราตกใกล้เคียงกับโรงพยาบาลพนมดงรักห่างประมาณเพียงแค่500 เมตรเท่านั้นอันนี้คือสิ่งที่เขมรทำและก็รายงานอย่างเป็นทางการแต่ในส่วนของการถล่มยอดปราสาทนั้นเนี่ยเป็นรายงานจากข้อมูลที่ผมได้รับมานะครับก็ไม่เป็นทางการส่วนที่เหลือนั้นเป็นทางการหมดเลยซึ่งสถานการณ์ในวันนี้ในช่วงนี้ในตอนนี้ในปัจจุบันนี้การระดมยิงปืนใหญ่หรือว่าปืนเล็กนั้นก็ถือว่าไม่ค่อยถี่มากเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นการพักในห่วงของช่วงเย็นก็ได้แล้วมาเปิดกันใหม่ในช่วงของเช้ามืดเหมือนอย่างที่เคยผ่านมา 2-3 วันส่วนอีกเรื่องราวนึงครับเราก็มีการตรวจพบกัมพูชานั้นเคลื่อนย้ายรถดาวเทียมและก็รถองค์ประกอบของจรวด PSL 03 เข้าพื้นที่จังหวัดกำปงธมครับซึ่งมีสมรรถนะเนี่ยยิงได้ไกลราว130 กิโลเมตรอันนี้เราสามารถตรวจพบได้นะครับโดยกำปงธมเนี่ยอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของโตนเลสาบโดยระยะทางจากกำปงนั้นครับซึ่งมันไม่ใช่สถานที่ที่จะเหมาะกับการใช้ PSL 03 เลยเพราะว่ามันอยู่ห่างจากชายแดนไทยประมาณ 150-200 กิโลเมตรโดยหากกัมพูชาครับต้องการใช้ PSL 03 นะอย่างน้อยต้องตั้งฐานยิงในจังหวัดพระวิหารหรือว่าอุดรมีชัยซึ่งเหมือนเป็นพื้นที่ของกองทัพภาคที่2เลยครับที่เราตรวจการได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันและก็ติดตามข่าวสารจากภาครัฐเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่ามันใหญ่มากนะครับ130 กิโลเมตรเนี่ยมันเป็นระยะที่ตั้งแล้วลึกเข้ามาถึงดินแดนไทยเราเลยแต่ผมเองก็เชื่อว่าข่าวกรองของไทยเราโดยเฉพาะกองทัพอากาศเนี่ยน่าจะมีการตรวจจับเรดาร์ได้อย่างที่เขมรเคลื่อนย้ายมาปั๊บเราตรวจจับทันทีคงไม่ปล่อยให้ PSL เนี่ยได้ใช้งานนะครับก็น่าจะทำลายก่อนซึ่งจุดที่ต้องจับตาก็คือ16จังหวัดภาคอีสานเลยและก็ภาคตะวันออกที่อยู่ในรัศมี130กิโลเมตรนะครับคือสามารถมีแรงระเบิดครอบคลุมพื้นที่เนี่ยเท่ากับ8สนามฟุตบอลหรือว่า420ไร่เรื่องนี้แหละครับที่มันใหญ่มากกว่านั้นก็คือกองทัพอากาศเนี่ยยืนยันเลยว่ามีความพร้อมปฏิบัติการเชิงลึกปฏิบัติการเชิงลึกถ้าเกิดเขมรใช้ PSL 03 เราก็จะตอบสนองภัยคุกคามทันทีเลยซึ่งมีการเตรียมแผนเอาไว้แล้วนะครับอยู่ที่ว่ากัมพูชาจะปฏิบัติจริงหรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นทางกองทัพอากาศที่ออกมาบอกว่ามาเถอะจะได้เปิดเครื่องหรือเปล่าก็ยังไม่รู้กับ PSL 03 เขมรนะครับเราพร้อมขึ้นตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นกริปเพนไม่ว่าจะเป็น F16 แล้วไม่ใช่ว่าเราไม่มีแบบอาวุธระยะยิงไกลเหมือนเขมรนะครับแต่เรามีเนี่ย300กิโลระยะยิงของไทยเรานะบวกกับกองทัพเรืออีกถ้าเกิดเขมรกล้าแลกเนี่ยยังไงก็ไม่คุ้มแน่นอนตามต่ออีกเรื่องนึงกับโซนกองทัพภาคที่2นะครับก็คือเป้าหมายพิกัดทางทหารของช่องคาสิโนของเขมรที่เราทำลายไปแล้วตอนนี้ 5.5 พื้นที่ด้วยกันครับพื้นที่ที่1ก็เป็นช่องจอมจังหวัดสุรินทร์บ่อนโอสเมดนะครับจุดที่2ก็เป็นช่องอันม้าจังหวัดอุบลก็เป็นบ่อนช่องอันม้าจุดที่3ครับเป็นช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นบ่อนสายตะกูจุดที่4ครับก็เป็นตาพระยาสระแก้วเป็นบ่อนคาสิโนตรงข้ามกับพื้นที่ตาพระยาจุดที่5ก็เป็นพื้นที่บ้านชำรากนะครับก็เป็นบ่อนธโมดา เราก็โจมตีไปเพราะว่าทุกจุดเนี่ยเป็นฐานบัญชาการรบของเขมรและก็เป็นศูนย์ควบคุมโดรนเอาไว้โจมตีกองทัพไทยเราก็จัดการทำลายให้สิ้นซากแล้วยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับก็จะมีภาพให้คุณผู้ชมเห็นนะกับปราสาทเขาพระวิหารที่ลายล้อมไปด้วยฐานของเขมรนับร้อยฐานกันเลยโอ้โหถือว่าเยอะมากครับฐานปืนคอฐานอะไรต่างๆนานาคือมันเยอะจริงๆนะซึ่งกัมพูชาครับมันก็ชัดเจนแล้วว่าใช้โบราณสถานเป็นฐานที่มั่นทางทหารและก็ใช้เป็นฐานซุ่มยิงหรือว่าโจมตีฝั่งไทยเราซึ่งเราเองก็มีความชอบธรรมในการตอบโต้พื้นที่ทางทหารด้วยอย่างที่เราเห็นกันเลยครับเรามีการถล่มแบบเครนยักษ์ของเขมรล้มลงต่อหน้าต่อตาแล้วตอนนี้เหมือนจะมีคลิปและก็ภาพออกมาครับที่ฝั่งกัมพูชานั้นเร่งตรวจเช็คกำลังพลก่อนที่จะเคลื่อนเข้ามายังแนวหน้าหลังจากเกิดเหตุสูญเสียกำลังพลเนี่ยหลายรายนะครับทำให้ต้องเร่งระดมคนเลยเพื่อปิดช่องโหว่และก็ควบคุมสถานการณ์อย่างเร่งด่วนนี่ก็เป็นการสรุปออกมาของพื้นที่กองทัพภาคที่2มีความคืบหน้าไปเยอะพอสมควรบวกกับความดุเดือดแบบนี้เขมรก็ล่าถอยครับถึงกับไหว้เลยก็มีนะถ่ายคลิปออกมาไหว้แล้วก็รวมกันอยู่ในบังเกอร์แบบไม่อยากจะรบแล้วเอาเรามาตามต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงพื้นที่ของกองทัพภาคที่1กันบ้างกับการสรุปสถานการณ์ชายแดนประจำวันที่10ธันวาคมครับก็มีการสรุปอย่างเป็นทางการออกมาแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการประกาศเคอร์ฟิว4พื้นที่อำเภอในจังหวัดสระแก้วห้ามออกนอกจุดปลอดภัยครับตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึงตี 5นับตั้งแต่วันนี้เลยจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยรายงานล่าสุดออกมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เรามีการปฏิบัติเนี่ย5พื้นที่ด้วยกันในวันนี้ก็ถูกต้านทานอย่างหนักจากฝ่ายกัมพูชาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอาวุธวิถีโค้งและจรวดหลายลำกล้อง BM21 นั้นกว่า 80 นัดทำให้ยังไม่สามารถควบคุมและก็ยึดพื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ 100% แต่ว่า 80% เนี่ยมันเป็นของเราอยู่แล้วซึ่งพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนะครับจุดแรกเลยนะที่เราสามารถยึดได้เนี่ยเราสามารถควบคุมตั้งแต่วันที่8ธันวาคมเลยครับและก็ดำเนินการสถาปนาที่มั่นโดยพัฒนาเป็นจุดต้านที่แข็งแรงมากๆซึ่งฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็ยังมีการตอบโต้ด้วยอาวุธวิถีโค้งเป็นระยะและในวันนี้เนี่ยระดมยิง BM21 ครับมากกว่า 20 นัดตกในหมู่บ้านบ้างตกในไร่นาบ้างซึ่งก็ถือว่าได้รับความเสียหายเหมือนกันส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงตอนนี้หน่วยเฉพาะกิจที่12ของฝั่งไทยเราครับอยู่ระหว่างการเข้าปฏิบัติการต่อที่หมายซึ่งฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็มีการต่อต้านอย่างหนักเหมือนกันด้วยการยิงจากอาวุธชนิดต่างๆพร้อมกับ BM21 เข้ามายังบ้านเรือนชาวกัมพูชาเองที่เคยลุกล้ำอาศัยอยู่ในดินแดนของไทยเราจุดนี้เนี่ยเราเดินกลับต้องใช้กองทัพอากาศนะครับร่วมปฏิบัติการทางทหารด้วยเลยโจมตีแบบ S16 เป้าหมายทางทหารของฝั่งกัมพูชาครับได้จำนวน1แห่งตรงข้ามกับบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยอันนี้เป็นฐานทหารของเขมรครับเราก็โจมตีไป1ฐานบวกกับอีก1พื้นที่ครับเป็นบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศนะซึ่งตอนนี้ครับทหารม้าของไทยเราเนี่ยก็มีการวางกำลังคุ้มครองพื้นที่แต่ก็มีการปะทะอยู่เป็นระยะด้วยอาวุธปืนเล็กส่วนอีกหนึ่งพื้นที่พื้นที่ที่4ก็เป็นพื้นที่คลองหาดนะครับก็เริ่มเปิดศึกกันวันนี้เลยเราก็ได้มีการตรวจพบรถสายพานลำเลียงเนี่ยจำนวน3คันในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามคาดว่าจะทำการเติมกำลังครับให้กับหน่วยทางทิศเหนือ เราก็เลยใช้อาวุธปืนใหญ่เนี่ยยิงขัดขวางการเคลื่อนที่ทันทีโดยปัจจุบันนั้นยังมีการตรึงกำลังอยู่ทั้งสองฝ่ายซึ่งเราบาดเจ็บตั้งแต่วันที่8เนี่ยจำนวน14นายแต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยหมดแล้วเพราะโดนระเบิด BM21 เนี่ยถล่มใส่หนักมากๆนะครับเมื่อวานหรือว่าวันนี้เองนี่ก็เป็นการอัปเดตจากกองทัพภาคที่1อย่างเป็นทางการนะครับ